อย่าด่ามาเด้อพี่น้อง เด็กน้อยครับ อันกบมันของคู่กัน ผู้ใดย่านกบกับ บ่ต้องเบิ้ง เอ้ยเบิ้งเบิ้งคุณนะเบิ้ง
คนละว่าอยากนี่อยากเลยนะ
เอานี่ไปหมกให้ยายกัน น้อยๆ
โอ๊ยโอ๊ย
เอานี่คืออะไรอ่ะโอ้เฮ็ดดิน
แม่ค่ะ
เลือกออกทำไม
จ้าอันนี้ก็ได้เป็นจาน
โอ้ พี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปซื้อมาพี่ เบิ่งแน่ โอ้บ่ต้องไปซื้อมาแล้วบ่ต้องไปเก็บมาที่วางสิ มาซื้อพี่
ขายยังไงครับ
ขายขีดละ ขีดละเท่าไรเพิ่นถาม
จ้า
70โลเท่าไรวะ 700 <laughs> ตกเลขได้พี่น้องตกเลข เอาอันนี้ผสมกันไปให้ยาย เขาก็จะซื้อพอ700ตัวเขาก็ซื้อเครื่องโลตัวเนาะ อะไรอะไรมาอะไรลูกมาอะไร เอาจะให้ยายไปดูอันนี้เพชร อันสีฟ้านี่เพชรสีขาวนั่นพลอย เดี๋ยวยายเรียกเห็ดก่อนยายเรียกเห็ดก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ย มานี่ 200กับ500ปนกันแล้ว ซื้อไปให้ ซื้อไปเฮ็ดไปวัด พอโลไปนั่น
เอา ไปเร็ว
ได้หลายบ่มันเบาเนาะ ซื้อเห็ดจากโลก่อนค่ะพี่น้อง ฮะ
เอาไว้นี่ก็ได้ค่ะ
คุณยาย
ก็ได้ค่ะมันต้องมีเครื่องนะ
ได้บีบจนตาเรียกพ่อ
บีบตัวไข่ๆเนี่ยใส่ถุงให้ยายเนี่ยล่ะ
แล้วจับใส่ถุงแล้วจับใส่ถุงแล้ว
เออขอถุงหน่อยเขาบอกขอถุงหน่อย ขอถุงหน่อยค่ะ
เอาตัวไข่ๆนะคะ
ดาราหน่อย <laughs> ดาราหน่อยมาเที่ยวดงละแนงสิมาเอาพิษน้ำตาพูนสร้างตาไว้ สร้างพิษน้ำตา
ถุงค่ะ โอ้ไปเลือกกระมังนู้น
โคกเขาปะนี่
อันนี้ก็ค่ะ
ดิ โคกร้อยเห็ด โลละยัง โอ้เหลืออีกเออเยอะอยู่เยอะอยู่700เยอะเยอะ คุณน่ะ โลหนึ่งว่ามันหน่อยๆเด้อันนี้เอาหน่อยๆให้ย้ายกันให้เราหมกกัน
ปล่อยมาจับ
เห็ดร้อยเอ็ดเห็ดยะโส เห็ดเอียงของเขาแน่จักหน่อย แม่แอนอยู่อุบลมื้อนี้ยโส มานี่ อีพ่อ101นี่มื้อนี้ อีพ่อไป101
พยานดอก
เอาตัวไข่ๆเด้อจ้า เอาตัวไข่ๆตีท้องเบิ้ง พอยังคะ เออพลอยพลอย พลอยพลอย
อันนี้โลหนึ่งขีด
โอเคเอาโลหนึ่งลูกเอาออกนะถ้าแถมก็แถมไปเลย <laughs> ป้าดพี่น้อง มีแต่เห็ด นี่ฟ้าวมาบัดนี้เข้าเจ้าก็เต็มโคกอยู่ คุณน่ะ โคกก็อยู่ใกล้นี่ไหมนี่ไหม
ไม่ว่าจะลงหมดก็เอาเลย
จ้าจะเอาครึ่งหนึ่งพ่อ
คือไหม
เอาเท่านั้นก็ละเอาจ้าจ้าโอเค300ก็อะไรไปเลย นั่นอันนั้นของแม่น้ำ
ตะไคร้
จ้ามาเลยค่ะ
เขาสั่งเฮ็ดละโงก
100ไล่เอา
เป็น1,100
1,100อ๋อข่อยซื้อ
ค่ะไข่ทุกตัวค่ะ
แต่ว่าตัวน้อยถึงไหนเป็นแมว
อันไม่เป็นอึ่งมากถ้ามันติใส่ประมาณนี้นะคะแม่ค่ะอึ่งมันอร่อยค่ะ ค่ะพี่เซนเตอร์ค่ะพี่เซนเตอร์ พี่เซนเตอร์
แถมไปแถมไปพรีเซนเตอร์100ใช่ไหม เอาขอแถมขอแถมเขาขอบคุณค่าแล้วนั้น เนี่ย
ไปเลือกเห็ดไปเลือกเห็ดไปดูเห็ด
ตาไปใส่รถปะนี่ เดี๋ยวหนูจะไปทางพี่ ลาลาเฮ้ยมึงจักจันปะ มาไหมเบิ่งจักจันมานี่เร็วเร็วเร็ว โอ้ไปก่อนนะกบนะ บ๊ายบาย
ยายพามาเที่ยว
จ้า ไปเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งทางนี้มีหยังมีแต่แซ่บโอ้บักม่วงบักม่วงย้ายคุณน่ะ มามามาเอ้ามาข่อยไป มาลูกหลามามามา มาทางนี้ มาลำยายก่อน เฮ้ย เฮ้ยเบิ่งแน่คุณน่ะพี่น่ะพี่น้อง เห็นเราโงกเท่าไรนี่ โอ้เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าลายจะเฝ้าอันดอกบานดี
อันนี้น้องเพชรเหรอ
ดี เดี๋ยวตายอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวหางพี่เอาพี่อย่าไฟเฝ้ามากบให้ก่อนมากบให้ก่อน มากบให้นี่กบให้นี่กัน โอ้ยสะอ่อน คันนั้นหมอกห้อยเลี้ยวออกกันโทรบอก นี่อันนี้เราโง่ขาว พี่น้อง จักบาท200เอาเห็นเราโง่ขาวก่อน เห็นเราโง่ขาวสิไปปนกับ อันนี้หัวโต เห็นเราโง่ขาวค่ะพี่น้อง200ได้นี่ เอาไหนดีวะ อันนี้คือเห็ดก่อไหม ก้อน้ำหมาก
บางหม่องเขาเจ้าเอิ้นเห็ดน้ำหมาก
เออมองขายยังไง
ขีดละ60 บาท
ขายรวมเตะ เอาแล้วคอยบาน จ้าเบิ้งซอยข่อยนะเด้อ เขาเรียกเห็ดจ้าไม่นังล่ะ อะไรนะ
ดูปลาไหม
เอาดูปลาอยู่ไหนเดี๋ยวรอตาก่อนแป๊บนึงตาไปไหน ยายสิเอาอันนี้แม่ โอ้ตามมาแล้วไงตามมาแล้ว ตาเอาไปหน่อย ไป เห็นตาเห็นหลานบ่สองคนมัน ไปดูปลาดูปลา เอาใส่อย่างไหนอ่ะเอาใส่อะไรใส่ถุงใช่ไหม เอาขอ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ตัวเท่าไหร่ตัวละ25ค่ะ ตัวละ20บ่ได้บ่ ซื้อมาแล้วค่ะตัวละ20
ว่างข่อยเก็บเห็ดหรือว่างข่อยเก็บเห็ดอยู่ในโคก
ค่ะน้ำลอยข้าวค่ะ
เก็บเห็ด นี่เก็บเห็ดละงก120 <laughs> เพิ่นขาย120ให้เพิ่น120เฮ้ย อ่อนซ้อน นั่งว่า อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อน ครึ่งโลยัง
อยู่นี่400
เอาให้ถึงเอาให้500เอาให้ถึง500เด็กอยากได้เห็ดแดงไปย้าย ดี งามงามคัก คอยสะอ่อนแล้วพี่น้องเอ้าเบิ้งบัดนี้ พอไป คอยก็หังเป็นโรคแพ้เห็ด
560
เอาจ้ะเอาเลย
6 7 760 บาท
นี่ค่ะ บาทนี่ <laughs> เห็ดเต็มรถ เห็ดแต่พออิ่มแล้วแม่ ข้าเจ้าไป แลก อยู่บ้าน ค่ะ เอ๊ จ้า โอ้ยแม่นี่ ได้ละดิ บ่100ติเฮ็ดละงกร้อยบ่มีติ เฮ้ย โอ้เนี่ย เออเอาร้อยนี่เอาเดี๋ยวเอาถุงใส่ ไปได้แม่ จ้า โอ้ยข่อยสะอ่อนจะเฝ้าเด้อ เดี๋ยวไปลวกเอาไปแกงใส่น้ำกันกับอันน่ะ ใส่หมูมันหลายๆอย่างอ่ะนะนั่งอีแซ่บ
เฮ็ดบ้านแต่ของเฮ็ดไทย เฮ็ดบ้านเฮาก็มีเฮ็ดให้ร้อยเอ็ดก็มี
ให้ร้อยเอ็ดกำลังออก
เฮ็ดละโงกไทย
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาเบิ่งหาหลานกัน แหน่อีหลอกแม่งามหลาย ดูนะ เจ้าฟังเสียงกบห้องเนี่ย
เฮ็ดละโงกแม่มันซื้อซอยแน่นี่120เฮ็ดปวก งามๆเฮ็ดปวกบ้านเฮา มีแต่ละโงกเหลือง อันนี้กับอันเหนียวน้ำ120
ตายละคอย มึงเนี่ย อันนี้เพิงยัง
อันนี้เพิงข้ามเพิงพ่อแม่
โอ้
เฮ็ดแกงรอบเลยบอกดอกงามเฮ็ดข้านเฮ็ดแดง จานละ100
<laughs> ค่อยใกล้สิอันนั้นแล้ว thank you
พี่แม่พี่ของอีหลา40 บาท40 40แม่น อันนั้น50
น้องบักตาลไม่ไหม หอยโข่ง บักเงาะ พ่อใหญ่เอาร้านได้บ่ ป้าไปกับยายคนหนึ่ง
ก็มีแต่ดอกบานๆแต่ยัง
อันซื้อเอาบานมันถือ เอาไปล่างน้ำห้อน
เพราะสูงๆนะ
มีแล้วค่ะเอาให้แล้ว ไหนไหนอ๋อมาดูปลาไหล ไปเอาน้ำย้ายหนึ่งนะแล้ว ที่คอยซื้อที่แรกไหม หูจับไม่ได้มันน่ากลัวอย่าจับนะ มันกัดนะ มันกัดนะคะ ไปเราไปเอาพินกันไป ไปเอาพินกันไปเอาพินโน่นโน่นโน่นทางนี้ทางนี้ไปกับตาอ๋อแต่ว่าคนเยอะไปตรงนี้ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ พ่อเอาถั่วยัง เอาถั่วต้มหรือยังคะ
ถุงใหญ่50จ้า
เอาสิไม่ใช่อันนั้นมาไข่ผำลูก
กินเป็นนี่เด็ก
หนูกินเป็นวลา
เดี๋ยวไรจะจับของยาย
เลี้ยงง่ายบ่ยาย
เลี้ยงง่ายอยู่จ้า อันนี้บักไข่ผำ
ไข่ผำ
เอาตังทอนกับตา
หนูกินไข่ผำ
เอายาย มาจูงคนนึง ไปลูกเดินไปเดินไปเอาพินเอาพินเอาพิน เดินไปเอาพินก่อนนะคะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เดินไปเอาพินกัน ไอ้เบิดแล้ว ใช่ล่ะ มาลูกมามามา จ้า มาสองคนไปเอาพิน ไปเอาพินกับตาก่อนมกยังแม่มกยัง เนี่ย จ้าเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวยายจ่องไว้กัน เอาผู้หนึ่งคือว่าม้ามก้นข่อยมาแม่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าน้องพลอย หอย หอยหอย โอ้ยจับได้แล้วเหรอ ลูกหอยสะออน กบอึ้งอึ้ง อึ้งอึ้ง ตื่นแน่อึ้ง อึ้งตื่นแน่อึ้งคนนะ ไป จ้าทางนี้ทางนี้ทางนี้อย่าไปไกลบ้านนั่น เอา ไปเอาพินไปเอาพินไปเอาพินกัน